สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้วันหยุดนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์10 ธันวาคม 2568 ก็เป็นวันหยุดเนื่องในวันรัฐธรรมนูญนะครับในขณะที่ช่วงนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับก็ถือว่า ให้กำลังใจในส่วนของพี่น้องทหารหาญนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโซนชายแดนที่ต้องอพยพในช่วงนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจกันเอาให้จบในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพอากาศนะครับซึ่งล่าสุดก็ถือว่าน่าจะมาตามนัดนะครับน่าจะมาตามนัดในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนรวมทั้ง ถ้าดูจากโมเดลฝนนะครับในช่วงวันนี้จนกระทั่งถึงประมาณวันที่ 16-17 ธันวาคม ก็จะเห็นการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะครอบคลุม ตรงกันเกือบทุกโมเดลนะครับ โดยเฉพาะฝนหลงฤดูบริเวณโซนทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนนะครับในขณะที่บริเวณโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างต้องเฝ้าระวัง ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ซึ่งก็ถ้าดูจากแผนที่อากาศพื้นผิววันนี้ ตอนนี้มวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงก็กำลังจะค่อยๆถอยร่นไปนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 11 ธันวาคมอุณหภูมิก็จะเริ่มกลับมาอุ่นขึ้นนะครับ ในขณะที่อุณหภูมิอุ่นขึ้น หลังจากนั้นจะมีกระแสลม ฝ่ายลมตะวันออกเฉียงเหนืออีกระลอกหนึ่งนะครับที่จะแผ่ลงมาแล้วก็ดันให้เกิดลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับ ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางด้านภาคใต้แล้วก็ โซนทางด้านภาคเหนือบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ซึ่งก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับเมื่อค่ำเมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเป็นฉบับที่4นะครับ ในช่วงเช้าวันนี้เช้าตรู่ของวัน พุธที่ 10 ธันวาคมนี้น่าจะประกาศออกมาเป็นฉบับที่5นะครับซึ่งก็ข้อความก็จะใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู ถ้านับฉบับเช้าสุด เช้าตรู่ของวันนี้เป็นฉบับที่5แล้วนะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามประกาศตรงนี้นิดนึง ในช่วงวันที่ 11-13 ธันวาคม 68 ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดระนองจังหวัดพังงาจังหวัดตรังและสตูล โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และนราธิวาส ทั้งนี้เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะเคลื่อนผ่านปลายแหลมญวนอ่าวไทยและภาคใต้นะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 14-16 ธันวาคม 68 ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย สำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งนะครับ อันหนึ่งประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศแปรปรวนนะครับ ย้ำมีอากาศแปรปรวนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง ในช่วงวันที่ 11-13 ธันวาคม 68 เนื่องจากมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส โดยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมประเทศไทย ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ www.tmd.go.th หรือที่โทร 02-399-4012 113 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบฝนตกหนักนะครับ เป็นบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ ก็จะเป็นในส่วนของ ถ้าดูจากโมเดลวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 ธันวาคม ภาคเหนือบางส่วนจะมีฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ แล้วก็อีสานตอนใต้ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดนะครับ ในขณะเดียวกันบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนัก ตั้งแต่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล ในขณะที่ โซนทางด้านมาดูจังหวัดที่เสี่ยงภัยนะครับ วันที่ 11 ธันวาคม พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ตรัง และสตูล แล้วก็พอวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ ก็จะมีทางด้าน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก ลำปางนะครับ บางส่วน แล้วก็น่านบางส่วน รวมทั้งจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับ ส่วนทางด้านล่างก็จะเป็นจังหวัดตาก กาญจนบุรี ภาคใต้จะเป็นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล โดยวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก จังหวัดชุมพร นราธิวาส ตรัง และสตูล ในส่วนของวันที่ 13 ธันวาคมนะครับ 13 ธันวาคม ก็จะมีบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันทางด้านภาคใต้ก็จะเป็นจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส โดยถ้าดูจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ ก็คือนครศรีธรรมราชและนราธิวาส ในวันที่ 14 ธันวาคม จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปางนะครับ จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงราย แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล ระนอง พังงา ภูเก็ต โดย 13 เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ นครศรีธรรมราช และจังหวัดนราธิวาส ส่วนวันที่ 14 ธันวาคม ก็จะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล แล้วก็ถ้ามาดูในช่วงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นโซนทางด้านภาคใต้ บริเวณตั้งแต่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส จังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล โดยอุณหภูมิโดยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส และจังหวัดตรัง ส่วนวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นทางด้านจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส โดยมีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักก็คือพัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของภาพรวมแนวโน้มฝนนะครับ ก็จะเห็นตอนใต้ครับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดพัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล กระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง แล้วก็ขึ้นมาจังหวัดชุมพรนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ในขณะเดียวกันน้ำหนักโซนภาคกลางนะครับ จังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม อ่างทอง สระบุรี จังหวัดลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดพิจิตรนะครับ อ่างทอง พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก กำแพงเพชร ตาก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน ลำพูน ลำปาง จังหวัดพะเยา เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิจิตร เพชรบูรณ์นะครับฝั่งนี้แล้วก็จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ทางด้านตะวันออกก็จะเป็น จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนครนายกฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยอง จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะมีฝนนับโมเดล GFS กับ EC จะตรงกับ ECMWF นะครับมีน้ำหนักที่จะเกิดในส่วนของฝน ซึ่งถ้าเรามาไล่ดูตั้งแต่ช่วงวันที่ 11 นะครับช่วง ประมาณสายๆนะครับเช้าตรู่ของวันที่ 11 ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น จังหวัดขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคามบุรีรัมย์ ชัยภูมิ นครราชสีมานะครับ แล้วก็มาตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีจังหวัดตราด หลังจากนั้นพอในช่วงสายๆนะครับประมาณเที่ยงนะครับถึงเที่ยง ก็จะมีกลุ่มฝนภาคตะวันออกทั้งหมดเลยจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีจังหวัดตราด ด้านบนก็จะเป็นพระนครศรีอยุธยาสระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์เพชรบูรณ์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชัยภูมินะครับชัยภูมิแล้วก็ทางด้าน จังหวัดขอนแก่นเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี นครราชสีมาบุรีรัมย์ ส่วนภาคใต้จะเป็นจังหวัด ชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลานราธิวาส จังหวัดตรังจังหวัดสตูลกระบี่ พังงาแล้วก็จังหวัดระนองนะครับ นี่คือในช่วงวันพฤหัส ที่ 11 พอช่วงหัวค่ำนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำฝนก็เลื่อนมาทางด้านฝั่งนี้มากขึ้นนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดเลย พิจิตร นครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรี จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานีนะครับจังหวัดยะลานราธิวาสจังหวัดตรังจังหวัดสตูล แล้วก็กระบี่ ภูเก็ต พังงา จังหวัดระนอง นี่คือในช่วงบ่ายของวันพฤหัสนะครับ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงรอบค่ำก็จะเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลก จังหวัดเลย เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา นครปฐม สุพรรณบุรี จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง นครศรีธรรมราช จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส จนกระทั่งถึงช่วงดึกๆนะครับ โซนทางด้านภาคใต้มาดูดึกๆ ภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกหนักเลยนะวันที่ 12 จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา จังหวัดตรัง ระนอง เพชรบุรี ราชบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่นะครับ หลังจากนั้นไปดูช่วงวันศุกร์ ช่วงเช้าวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 12 จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด บุรีรัมย์ โคราช นครสวรรค์ จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ ลำพูน ลำปาง ด้านล่างจะเป็นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา ก็เป็นบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ด้านบนจังหวัดน่านด้วยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูในช่วงบ่ายๆของวันศุกร์นะครับ จะเห็นการกระจายตัวของฝนบ่ายๆวันศุกร์ ก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี กรุงเทพ นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสระแก้ว ฝั่งด้านนี้จะเป็นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล สงขลา ปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา นะครับ สุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปดูในช่วง ค่ำนะครับค่ำถึงดึกก็ยังคงเป็นโซนทางด้านนี้ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ฝั่งนี้ก็จะเป็น จังหวัดตากนะครับลำพูน ลำปาง พิษณุโลก กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์นะครับ ยโสธร แล้วก็ถ้าไปดูในช่วงวันที่ 13 นะครับ ช่วงเช้าวันที่ 13 ก็เลื่อนไปโซนด้านภาคเหนือจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร อุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน ด้านนี้ก็จะเป็นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต แล้วก็พอช่วง บ่ายของวันเสาร์ที่ 13 ฝนฟ้าคะนองเยอะเลยนะครับโซนทางด้านภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร นครสวรรค์ พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ จนมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง จังหวัดสตูลนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เรียกว่าฝนน่าจะเยอะนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 12 ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ 11 ธันวาคม ก็เป็นข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ